อันนี้เป็นเรื่องของคุณฟ้า อายุ ยี่สิบหก ปีนะ เป็นสาวเหนือนะฮะ อยู่ลำปาง อันนี้ไม่เกี่ยวกับความ ความ ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาแล้วนะ คนละเรื่องละนะครับ มาดูเนื้อหานะฮะ สวัสดีครับพี่แซค หนูรักคนที่ไม่เคยให้สถานะ อ่า โอเค แปลว่าเขาเป็นคนไม่ชัดเจน นะฮะ เขาบอกว่ารัก แต่ก็ไม่เคยเปิดตัว ไม่เคยให้ความชัดเจนใดๆ หนูเหมือนอยู่ในชีวิตเขา แต่ไม่เคยอยู่ในโลกของเขาเลย หนูอยากรู้ว่า เราควรจะ อะไรนะ เราควร อ๋อ เราควรจะรอคนที่บอกว่ารักเรา หรือควรเชื่อการกระทำที่ไม่ควร อะไรนะ ที่ไม่เคยเลือกเราเลย อ๋อ โอเค ขออภัย อ่านแล้วงง คือคำถามคือ ยังไงวะ เราควรรอคนที่บอกว่ารักเรา หรือควรเชื่อการกระทำที่ไม่เคย เอ่อ อ่ะ สรุปอันนี้ อ่ะ หนูเขียนมาค่อนข้างงง คือเอาง่ายๆคือ จะ จะดูตรงไหนใช่ไหม จะดูที่คำพูดหรือดูการกระทำใช่ไหม ถูกไหม หนูควรจะ จะ จะเชื่อคำพูดหรือว่าเชื่อในการกระทำดี เออ โอเค ขออภัยนะ ถ้าตีความผิดขออภัยด้วยนะฮะ หนู หนูเขียนมาค่อนข้างงง แต่เข้าใจครับ คือมีความรักกับคนที่ไม่เปิดเผยสถานะนะครับ แต่ต้อง ต้อง ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน คือยุคนี้บางคนน่ะ เขาก็ไม่ชอบเปิดเผยสถานะนะ บางคนคือเขาอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวครับ จริงๆ มันมีหลายเหตุผลมาก บางคนแบบ เอ่อ อ่า บางคนอาจจะกัก เขาไม่ชัดเจน เขาอาจจะแบบมีตัวเลือกหลายคน หรือบางคนไม่ชอบเปิดเผยความเป็นส่วนตัว คือในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ย เป็นโสดกันไปให้หมดเลย เราโสดคุณโสด แต่เราคบกัน เพราะว่ามันมีเรื่องของคนอื่นที่มีผลกับ กับ กับความรักเหมือนกันนะ คนรอบข้างบางที เคยเห็นไหมพวกผู้หวังดีประสงค์ร้ายอะ พอรู้ว่าเราคบใครปุ๊บก็เอาแล้วมาเริ่มมีข่าวนั้นข่าวนี้ส่งมาให้คนที่เราคบอยู่ว่าเนี่ย เฮ้ย เราไปเจอวันนั้นไปเจอไอ้นี่ตรงนี้ คือพูดง่ายคือมายุแยงตะแคงรั่ว ให้ความสัมพันธ์นั้นมันเริ่มมีปัญหานะครับ มันเหมือนแบบถ้าเราเปิดตัวว่าเราคบใครปุ๊บ เขาจะกลายเป็นเป้าทันทีอ่ะ ก็มีแบบนี้เหมือนกันนะ บางคนเขาไม่ชอบการเปิดเผยเรื่องพวกนี้ ชอบเก็บเป็นความลับ แต่บางคนก็ชอบประกาศครับ มันอยู่ที่ว่าคุณคบกับคนแบบไหน มันอยู่ที่การคุยกัน เราต้อง เราต้องรู้ รู้ด้วย ด้วยตัวเราเองครับว่านิสัยของคนที่เรารักเนี่ยเขาเป็นประเภทไหน บางคนเขา introvert มาก โลกส่วนตัวสูงมาก บางคนเขาเป็น extrovert เขาชอบเข้าสังคมชอบประกาศตัว บางคนรักใครคบใครต้องบอกทุกคน นึกออกใช่ไหม เคยเห็นไหมบางคนน่ะคบกับแฟน แม่งมีวันครบรอบหนึ่งเดือน ครบรอบสองเดือน ครบรอบสามเดือน มันคือแต่ละคนมันมีอะไรแบบเนี้ยที่ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเกิดเราเราเรารู้จักตัวเราเองดี เราเป็นคนแบบไหน แล้วเรารู้จักแฟนเราดีอ่ะ ปัญหามันก็จะเบาบางลง สิ่งสำคัญคือ ฟ้าต้องคุยกับแฟนว่าทำไมจึงแบบไม่ค่อยเปิดเผยสถานะให้คนอื่นรู้ คืออยู่กับเราบอกรักกัน แต่ทำไมต่อหน้าคนอื่น หรือว่าในโซเชียลมีเดีย หรือว่าที่สาธารณะเราจึงไม่ค่อยเปิดเผย ต้องถามว่าทำไม เขาไม่ภูมิใจเหรอที่เรามีเราเป็นแฟนเนี่ยต้องลองถามดู เขาอาจจะบอกเราก็ได้ครับว่าเขาคิดอะไรอยู่ แต่ถ้าเกิดเราคุยแล้วเขาก็ยังไม่ชัดเจนอีก เขาอึกอักอึกอักอะไรอย่างเงี้ย นั่นก็แปลว่าเขาอาจจะมีบางอย่างปกปิด อาจจะมีคนอื่น หรือเราเป็นแค่ตัวเลือกนึง อันเนี้ยลองคุยกัน พี่จะไม่เบลมนะว่าเฮ้ยเขาผิดหรือถูก เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนนะครับ คนสองคนเท่านั้นที่เข้าใจดีที่สุดนะ